KPP Labour News.
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 27-28 กันยายน 2564 ดังนี้ค่ะ วันที่ 27 กันยายน 2564 นางสาวไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายศรีสุพรรณวงศ์ปทุมนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมการรายงานสถานการณ์อุทกภัย และการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัด โดยประชุมผ่านระบบ Zoom Meetings ณ ห้องประชุมแสงสิงแก้ว กระทรวงแรงงาน โดยมีปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน ทั้งนี้ได้รายงานสถานการณ์อุทกภัย และสถานประกอบกิจการลูกจ้างในจังหวัดกำแพงเพชรที่ได้รับผลกระทบให้ที่ประชุมทราบ และมอบหมายให้นางสาวพุตานกำแพงแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมอบรมโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ให้กับบุคลากรภาครัฐในจังหวัดกำแพงเพชรรุ่นที่ 1 เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ให้กับข้าราชการ และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ณ ห้องประชุมซุ้มกอชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานการประชุมวันที่ 28 กันยายน 2564 นางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ประจำปี พ.ศ. 2564 ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน พร้อมด้วยนางสาวสุภัตราคล้ายทิม นายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร และข้าราชการเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรม และร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนแผนพัฒนากำลังคนจังหวัดกำแพงเพชร พ.ศ. 2565 ถึง พ.ศ. 2570 ครั้งที่ 1 2564 เพื่อให้การขับเคลื่อนแผนพัฒนากำลังคนจังหวัดกำแพงเพชรให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์ ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานกำแพงเพชรและร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 6 2564 เพื่อร่วมชี้แจงรายละเอียดการขอโอนและหรือเปลี่ยนแปลงงบประมาณเหลือจ่ายโครงการตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ณ ห้องประชุมซุ้มกอชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนางสาวสุภัตราคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานการประชุมและมอบหมายให้นายศรีสุพรรณวงศ์ปทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสถานประกอบกิจการประเภทผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยชีวภาพ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายระดับชาติ และแผนปฏิบัติการด้านการขจัดการใช้แรงงานเด็กในจังหวัด โดยเฉพาะประเด็นการห้ามใช้แรงงานเด็กที่มีอายุต่ำกว่าเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด และการห้ามใช้แรงงานเด็กในอาชีพกิจกรรมที่อันตราย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ถึง 2565 จำนวน 3 แห่ง ผลปรากฏว่าไม่พบสถานประกอบกิจการใด มีการใช้แรงงานแรงงานเด็กในรูปสถานที่ต้องห้ามดังกล่าวแต่อย่างใด ทั้งนี้ได้กำชับผู้ประกอบกิจการดูแลสุขาภิบาลในสถานประกอบกิจการอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกด้วย และเข้าตรวจสถานประกอบกิจการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดจำนวน 3 แห่ง ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรได้ดำเนินการติดตามประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือต่อไป
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ